เป็นไงเมื่อวานงานเรียบร้อยดี
<laughs> ก็เรียบร้อยดีครับ ก็งั้นมันวันก่อนเนาะ
อืม
วันพฤหัสครับ
พี่เจ้ยเข้ามาไหมเทม
ก็ เป็น ก็เป็นอะไรเป็น ไลฟ์ เป็น Google Meet ครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ก็คุยประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นแบบก็คุยกันนั่งคุยกัน ถึงประมาณ3 ทุ่ม ครับ
แล้วอันเนี้ยครับเทมมันจะมีที่ดูย้อนหลังได้ที่ไหนเมื่อไหร่ไหมครับแบบว่า
ไม่ได้บันทึกเลยครับเพราะว่าคุยกับพี่เจ้ยก็ คิดว่าจะไม่ได้บันทึกย้อนหลังอะไรแต่ว่า
ครับ
เทมอาจจะทำสรุป อยู่แบบว่าสรุปว่าอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยคำถาม
ครับ อื ม
ให้เจ้ย ตอบอะไรบ้าง <laughs> คงทำสรุปไว้อยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวขอเวลาก่อนครับ
ได้ ได้ ดีครับอย่างนี้นะครับเราขออนุญาตเริ่มด้วยอย่างนี้ดีกว่าเทมเดี๋ยวก่อนเทมเทมหรือเทมนะครับจะให้ชื่อเทมจริง
เทมครับจริงๆชื่อเทมแต่ว่าคือในเฟซเนี่ยเราจะขี้เกียจ เขียนปอปาการัน
ๆอ๋อ
ก็จะแทนตัวเองว่าเทมครับใน Facebook
อื
ครับ
ม แต่จริงๆคือชื่อเล่นเทอ่ะออกเสียงที่ถูกต้องคือเทมใช่ไหมครับ
เทม TEMP อะครับ
อ๋อโอเคนี่เราเรียกเทมตลอดเลย <laughs> โอเค
ไม่เป็นไรครับคือสามารถ เรียกอะไรก็ได้
อันนี้คือ
อันนี้ก็มาได้ยินเสียงสะท้อนของตัวเองแล้วรู้สึกแบบคุยแล้วรู้สึกแปลกๆหมายถึงว่ามันเหมือนกับได้ยินเสียง ของตัวเองด้วยอ่ะ มันเป็นเพราะว่าอัดใช่ไหมหรือว่ายังไงฮะ
อ๋ออันนี้เหรอครับเราต่อลำโพงเปิดกับลำโพงไว้อะครับ
อ๋อมันก็เลยได้ยินเสียงตัวเองพูดซึ่งมันก็เลยทำให้แบบจะเสียสมาธินิดนึงคือถ้าเป็นคนถ้าได้ยินเสียงตัวเองพูดแล้วจะเสียสมาธิ
งั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอะ ถ้าส
มันมีวิธีการทำยังไงไหมฮะ มันเหมือนกับว่าพอได้ยินเสียงตัวเองแล้วจะรู้สึกแบบเหมือนกำลัง แบบเหมือนมันมีร่างสองร่าง แล้วมันจะทำให้ ครับ
อืม เดี๋ยวงั้นเราอาจจะต้องไป เปิดลำโพงตรงนี้งั้นเทมรอแป๊บนะครับเดี๋ยวเราแก้ตรงนี้ให้ก่อน
ครับ
อืม โอเค ครับผมเทมลองพูดสิครับเทม
ฮัลโหลครับ
เออดีขึ้นไหมเทม
ได้ยินครับได้ยินใช่ใช่ได้ยิน ตอนนี้คือมีคนมาแล้วอาจารย์เก่ง
อ๋อเหรอครับ
โอเคอ่ะต่อเลยครับ
เทมยังได้ยินเสียงตัวเองอยู่ไหมครับ
ไม่ได้ยินแล้วครับ
โอเค ครับขออยากให้เทมสรุปสิ่งที่น่าสนใจ ของวันก่อน ของไม่ของวันก่อนครึ่งชั่วโมงที่
อ๋อของวันก่อน
ของวันก่อนที่พี่เจ้ย Google Meet สิ่งที่น่าสนใจที่เทมได้จากครึ่งชั่วโมงที่การคุยกับพี่เจ้ย ที่แบบมันว้าวสำหรับเทมคืออะไรครับเออเราจะเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนเพราะเราอะอยากจะอยู่ตรงนั้นมากๆเลยแต่มันไม่ได้มีถ่ายทอดสดหรือไลฟ์ใดๆแล้วเราก็ไม่ได้มีย้อนหลังใดๆเราก็เลยให้เทมในฐานะที่เป็นคนคุยกับพี่เจ้ยเลยครับเทมแบบว่ามีอะไรที่มันแบบ ได้สิ่งจากที่เขาพูดที่เทมแบบโอ้อะไรอย่างนี้ไหมครับ อืม
คือจริงๆประเด็นวันนั้นอ่ะด้วยความที่เราไม่ได้มีเวลามากก็เลยทำก็เลยจะเหมือนกับค่อนข้างแบบถามไกด์พี่เจ้ยเยอะอยู่แบบว่า
อืมอืม อืมอืมอืม
ก็จะยกประเด็นค่อนข้างเยอะซึ่งมันก็เลยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่อะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ อืมอืม
เราก็เลยถามให้เหมือนกับว่าคนในห้องตรงนั้นก็คือเหมือนได้รู้ได้เหมือนกับว่า
อืม
คือบางคนในห้องนั้นเขาก็ไม่ได้แบบรู้จักพี่เจ้ยมาก่อนว่าจะแบบดูหนังพี่เจ้ยครั้งแรกอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะเป็นการ introduce พี่เจ้ยพอสมควร ครับคราวนี้แต่ว่า
อืมอืมอืม
ประเด็นที่อาจจะเป็นประเด็นเรื่องใหม่มั้งที่แบบเราเพิ่งรู้ว่าพี่เจ้ย
เออเออ
กำลังพัฒนาก็คือจะมีประเด็นเรื่องของไอ้
อืมอืม
โปรเจกต์เนี่ยนะพี่เจ้ยก็จะทำเรื่องของ VR ซึ่งตอนนี้ก็พัฒนากับน่าจะมหาลัยหรืออะไรสักอย่างของที่ไต้หวันกับญี่ปุ่นครับเอ้ยไม่ใช่ญี่ปุ่นกับเกาหลี คือเหมือนกำลังทำเป็นโปรเจกต์ VR ซึ่งเหมือนจะแสดงประมาณปลายปีน่าจะตุลา จำไม่ได้ประมาณปลายปีนี้ครับ
อื
แล้วก็
ม
จะมีอีกโชว์หนึ่งซึ่งเหมือนไม่รู้คืออะไรซึ่งคือพี่เจ้ยก็คือบอกว่า
ครับ
จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับกฤษณมูรติครับ
อ๋อ
ก็คืองานที่รอยต้นสนเนี่ย part 2นะครับงาน
อืมอืม อืม
ที่ชื่อ Beautiful Things เนี่ยมันจะมี ในคำ ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือน statement ซึ่งก็คือเป็น curator statement นะครับของพี่แอ๊ะนะครับที่เป็น curator งาน ไอ้ Armenia History ทั้งสองภาคนะครับ
ครับ
เขาเขียนบอกว่างานพี่เจ้ยชุด2เนี่ยมันค่อนข้างได้ inspiration ที่มันค่อนข้างเป็นงานส่วนตัวของพี่เจ้ยพอสมควรแล้วก็ มันจะพูดในงานเนี่ยมันจะมีเรื่องของ พูดถึงเรื่องป่าอะไรเงี้ยความ อะไรนะที่มันจะมีคำพูดว่า ฉันสนใจ มันก็ว่าอะไรนะเดี๋ยวพี่เจ้ยใช้คำว่าอะไรวะ
ครับ
เดี๋ยวนะ ขอหาคำแป๊บหนึ่งครับ
อันนี้เป็น
มันพูดว่า
อืม
คือมันคือในงาน part 2มันจะเป็นก็คือจะมีจอตรงกลางที่เป็นแนวตั้งมันก็จะมีคำที่แบบวิ่งขึ้น
อืม อ่า อ่านึกออกครับครับเทม
นะฮะ ซึ่งมันก็จะมีคำข้อความหนึ่งที่พูดว่าฉันชอบดูธรรมชาติมากกว่าการดูภาพใดๆในพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ส่วนฉันชอบดูผู้ชายในชุดมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ในชุดมอเตอร์ไซค์วิบาก
อ๋อ
ครับ
ครับ
ซึ่ง ก็คือเขาบอกว่าไอ้คำพูดตรงเนี้ยพี่เจยได้แรงบันดาลใจมาจากกฤษณมูรติครับซึ่งก็เลยชวนคุยกับพี่เจ้ยเกี่ยวกับฉากนี่ก็ spoil นะก็คือมันก็คือฉากสุดท้ายของ ไอ้ฉากท้ายๆของ memoria ใช่ไหมครับที่มันจะมี
ครับครับเทม
ซีนที่ คือทินด้าก็ถามว่า อะไรนะถามว่า คุณตอนคุณนอนน่ะคุณฝันไหมใช่ไหมครับแล้ว
อืมครับ
อะไรนะไอ้ แอนันเนี่ยเขาก็บอกว่าเขานอนแต่เขาไม่ฝันแล้วทินด้าก็บอกว่างั้นนอนให้ดูหน่อย
อืม
พอนอนเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
แอนันมันก็เหมือนกับว่า มันลักษณะการนอนของแอนันเนี่ยคือเขาก็เปิดตาเนาะแต่ว่าคือ
เปิดตาเออ
มันก็ว่าไม่หายใจเลยแล้วก็อ้าปากเล็กน้อย
ครับ
แล้วแมงวันที่ มันตอมปลา ที่แอนันขูดปลาเนี่ยมันก็บินมาตอม ขาแอนันใช่ไหมครับแล้วก็เจสสิก้าก็แบบเอามือไปแตะที่จมูก แอนันแล้วก็แบบเหมือนแบบ ผลักตัวออกมาซึ่งก็คือเหมือนตกใจซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตกใจเพราะว่าเหมือนแอนันไม่มีลมหายใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
อาจจะเราพอแอนันตื่นขึ้นมาเจสสิก้าถามว่าเป็นยังไงบ้างความตายอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เลยสนใจ moment ตรงนี้มากๆซึ่งพี่เจ้ยก็อธิบายว่ามันเป็น
เออว่า
เหมือนกับการที่คือถ้าสังเกตในฉากนั้นอ่ะ
ครับ
มันจะเป็นภาพที่ค่อนข้างแบบ close ค่อนข้างแบบครึ่งตัวของแอนันใช่ไหมครับแล้วมันจะมี
ครับ
หญ้าข้างๆที่มันไหวอ่ะ สั่นไหวแต่ว่าตัวแอนันมันนิ่งมากเลยซึ่งพี่เจ้ยเหมือนพูดว่า มันเป็นการแบบ เรื่องไงมันเป็นเหมือนการที่ เวลามันหยุด คือเหมือนมันเป็นการแบบฮิตแบงคนดูมากๆว่าแบบเหมือนกับว่าเวลาที่ตัวแอนนั้นมันหยุดนิ่งแต่ เวลารอบตัวแอนนั้นมันยังเคลื่อนต่ออะไรอย่างเงี้ยครับคือต้นไม้มันยังสั่นใช่ไหมแต่ตัวแอนนั้นมันหยุดมันเลยเป็นการแบบมันเลยเป็นเวลาที่มันแบบ มันเป็นสองเวลาที่มันอยู่ในเวลาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ซึ่งมันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีการหยุด เหมือนเวลามันไม่ได้เคลื่อนเป็นไปเป็นเส้นตรงนะฮะมันมีการ หยุดของเวลาเนาะซึ่งถ้าไปในนิทรรศการ Beautiful Things เนี่ย
ครับ
ที่จะหยุดคำพูดด้วยการใช้จุดใช่ไหมครับมันจะมีการใช้จุด full stop ในข้อความอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ข้อความมันดูเหมือนไม่ต่อเนื่องซึ่งมันจะผิดกับภาคแรก
อ๋อ
ที่เป็นเรื่องของไอ้ที่มันจะเป็นข้อความเหมือนกันแต่มันจะเป็นข้อความที่ไหลไปเรื่อยๆแต่เสียงจุดแต่เสียงที่มันแบงในภาคแรกมันจะมีเสียงแบงใช่ไหมแล้วก็จะเป็นพระเจนที่ลุกขึ้นมานั่ง
ครับ
ลุกเหมือนตื่นขึ้นมาแล้วก็มานั่งซึ่งก็จะเหมือนกับเจสสิก้าตอนแรก
อ๋อ
ครับซีนแรกที่อยู่ในบ้าน ของแคเรนน้องสาว
แสดงแสดง
ครับก็ เลยถามพี่เจ้ยเกี่ยวกับเรื่องของ
อ่า อืม
แนวคิดแบบของแกที่แกสนใจเรื่องกฤษณมูรติครับ
กับ อืม
แกก็เหมือนแกก็บอกว่ากำลังพัฒนา งานอะไรสักอย่างของแกไม่รู้ที่เกี่ยวข้องกับกฤษณมูรติ ครับ ประมาณนี้ครับอย่างอื่นก็รู้สึกว่าก็เป็นแบบอะไรที่หาได้ใน สัมภาษณ์ส่วนใหญ่แล้วก็
อ๋อ
ในหนังสือไอ้ memoria เล่มสีน้ำเงินนะฮะ เพราะจริงๆก็ชวนคุยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์พื้นที่โคลัมเบียกับพี่เจ้ยด้วยซึ่งมันก็มาจากในเล่มนั่นแหละ
อืม อืมอืมอืม อื
ครับก็คนก็
ม
สามารถไปอ่านเล่มนั้นได้ครับมันก็จะมี research ของพี่เจ้ยเยอะมากเลย เรื่องการนอนเรื่องกล้วยไม้เรื่อง เยอะแยะ neurosci เรื่อง ถ้ำ การขุดโบราณคดีเรื่อง ประวัติศาสตร์เมืองใช่ไหมครับเมืองปีฮาวที่พี่เจ้ยไปถ่ายไอซีนท้ายๆอ่ะ ครับที่มันจะเป็นช็อตหมู่บ้านใช่ไหมหลังจากที่เป็น
อืม
ยานอวกาศแล้วมันก็จะเป็นน่าจะเป็นไม่แน่ใจว่าเป็น แอกเนสหรือเปล่าที่เป็นนักโบราณคดีนั่งแล้วก็เหมือนกระรายงาน อะไรสักอย่างแล้วก็จะเป็นเหมือนช็อตที่เป็นเหมือนสารคดีเลยอ่ะเป็นถ่าย คน ชาวบ้านแล้วก็จะมี เป็นเหมือนกับ อะไรนะเป็นสวนถ่ายสวนแล้วก็จะมีเก้าอี้ที่มันแบบที่นั่งไม่มีใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็นท้องฟ้าช็อตสุดท้ายก็เป็นท้องฟ้า ทางซ้ายจะเป็นภูเขาแล้วก็เป็นเมฆครึ้มทึบ ข้างขวาจะเป็นบ้านคน
อืม
ประมาณ 2-3 บ้านหลังแล้วก็ตรงกลางจะเป็นต้นไม้ที่มี ที่ยอดมันหักครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จบเรื่องแล้วก็จะเป็น
เทมครับ ครับ
เสียงฝน ครับ
เทมครับจากการคุยกับพี่เจ้ยเนี่ยเราอยากจะรู้ว่า เทมพอได้ยินเขาพูดข้อมูลทำนองว่าแบบว่านิทรรศการ A Minor History นะครับมันมีความเชื่อมโยงกับ
ครับ
memoria ไหมครับกับหนังเขาไหมครับ
ไม่ได้ถามประเด็นนี้ฮะแต่คือ
อ๋อ
มันไม่ได้ถามประเด็นนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันเกี่ยวข้องไหมแต่ท่านคิดว่ามันก็คงเกี่ยวข้องอยู่แล้วแหละเพราะว่า
ครับ ครับ อืม
มันเกี่ยวข้องแน่ๆอยู่แล้วครับก็เพราะว่าคือ A Minor History Part 2ก็มีรูปที่ตั้งอยู่ในหน้าแกลเลอรี่อ่ะมันก็คือเป็นรูปเจสสิกมันจะมี ชุดภาพเป็น diptych เป็นภาพคู่
อ่า อ๋อ
สองคู่อ่ะก็จะเป็นคู่
ครับ
ที่เป็นภาพของ แอนันนอนแอนันนั่งหันหลัง
ครับ นั่ง
กับเป็นภาพ กะโหลกนะ
ครับ
ที่มันคว่ำแล้วก็เป็นจะมีรูที่มันเหมือน รูกะโหลกถูกทุบ
อืม
แล้วก็ จะมีรูที่เป็นรู foramen magnum
ครับ
ของกะโหลกอยู่แล้วฮะ
อืม
แล้วก็
อืม
จะมีอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นภาพเจสสิก้านอนตะแคง กับเป็นภาพ อะไรนะเป็นภาพเหมือนสเก็ตที่พี่เจ้ยวาดวงกลมสองวงซ้อนกันครับ
อื
มันเกี่ยวอยู่แล้วครับ
ม โอเค
แต่เพียงแต่ว่าภาคสองฉันรู้สึกว่ามัน
ครับ
อาจจะพูดถึง memoria ข้าง memoria แล้วก็ พูดเรื่องส่วนตัวของพี่เจ้ยค่อนข้างเยอะเรื่องที่แม่ริมอะไรเงี้ย
อ๋อ
เรื่องแล้วมันก็จะมีภาพที่เป็นเหมือนภาพ landscape ที่เป็น perspective แล้วก็จะมีภาพแบบเหมือนมันมีการทับ กัน ของภาพถ่ายหลายๆภาพในภาพเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็จะมีภาพโรงแรมแม่โขงที่แม่โขงที่จะไป research ครับแต่ว่า
อืม ครับ
คือมันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะว่า ภาคสองมันคืออะไรแต่คือ part แรกมันจะค่อนข้างชัดเนาะเพราะมันเป็นเรื่องของแบบ มันก็จะเป็น มันมีวิดีโอใช่ไหม
ครับ
ที่มันพูดถึงโรงหนังไอ้ที่มันถ่ายโรงหนังร้างที่กาฬสินธุ์แล้วก็มี เสียงภาพ ของ อะไรนะของเมฆครึ่งฟ้าใช่ไหมครับที่เล่าเรื่องแบบ
ครับ
ราตรีกับสุรชัยที่แบบไปจีบกันริมน้ำโขง
ละครเสียง ละครวิทยุ
ใช่ที่เป็นละครวิทยุคณะเกียรติทิพย์อะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีวิดีโอแล้วก็ข้อความใช่ไหมครับ ที่มันเป็นวิ่งวิ่งเป็นจอตรงจอตั้ง แล้วก็จะมีส่วนที่เป็น background ที่เป็นภาพถ่ายของพี่เจ้ยที่ไปถ่ายที่สตูดิโอติ้มสองตอนของหมอลำแบงค์ที่ขอนแก่นครับ
ใช่ครับหมอลำแบงค์ด้วยเออ
ใช่
เทมครับ
ก็จะมี
อ่าแต่ว่าศิลปินเนี่ยก็คือที่ร่วมงานกับพี่เจ้ยใน
ครับ
part 1 part หนึ่งเนี่ยครับจะเป็นเมฆครึ่งฟ้าแต่พอ part สองอะที่เราไปชมมาจะเป็นชื่อศิลปินสองคนที่ไม่ใช่เป็นเมฆครึ่งฟ้าละจะเป็นชื่อสองคนจะเป็นศิลปินอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมครับเทมอ่า
อ๋อ ใช่ใช่
เออที่เป็นคนวาดเป็นคน
เขา ได้ยินมาอย่างนั้นว่าเป็นศิลปินที่เชียงใหม่ซึ่งก็คือเหมือนก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักเป็นแบบศิลปินรุ่นใหม่ครับ
อ๋อ วาดภาพใช่ไหมครับอ่า
ที่ที่ ที่เป็นศิลปินที่เขาทำ
อืม
ก็คือจริงๆมันมีงานที่มันไม่ใช่งานของพี่เจ้ยอะสามชิ้นเนาะ
อืมอืม อืม
ก็คือจะเป็นอันแรกก็คือจะเป็นงานของ ชื่อว่าอะไรวะมันจำไม่ได้แล้วคือเป็น เดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเทมก็คือเป็น
ครับมันจะมีงานที่เอามาทับ
อืมงานเขา อืม
งานภาพหมอลำแบงค์นะครับ
อืม
ตัวนั้นแล้วก็จะมีเป็นรูปปั้นเป็นเหมือนแบบรูปปั้นหรือเปล่าไม่รู้ที่มันเป็นเทพเจ้าที่มาจากดอกบัวชื่อว่าเทพ
ถึงว่าอยู่ อืม
เนลุมโบเนลซิเฟอราศิลปินชื่อ้ว่าเมตตากอสนะครับ
ครับ โอ ครับ
จะมีงานชิ้นนี้ที่มีแบบองคชาตสองอันนะเนาะ
อืม
ครับ
อืม
เป็นแบบหุ่นแดงๆครับ
อืม
ครับแล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็นเหมือนของขวัญที่ พี่เจ้ยได้มาจากเพื่อนแล้วก็แต่แล้วก็ไม่มีแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นศิลปินชื่ออะไรไม่รู้มันได้มาประมาณสักปี2014มันก็จะเป็น
ใช่เราเห็นอยู่ มันตั้งอยู่ อืม
ภาพของ อะไรนะ เป็นภาพสมองเป็นแบบการผ่าครึ่งหัวฮะเป็น sagittal view นะในทางภาษาทางการแพทย์เรียกว่า
ครับ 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 ครับ
sagittal view ก็คือผ่าครึ่งหัวแล้วก็ จะเห็นสมองซีกขวามั้ง ครับ แล้วก็จะมีข้อความที่เขียนว่า
อืม
อะไรนะเขียนว่า last night I had a dream where I could see my own right cerebral hemisphere
อืม ได้ครับ
ครับก็จะมีงานสามชิ้นที่ไม่ใช่งานของพี่เจ้ย
โอเค
ครับ
เทมครับเรากลับมา พูดถึงหนัง memoria
Memoria
ครับผมได้ครับ
ครับ
เรามีคำถามหนึ่งเลยครับที่อยากจะรู้นิดนึงเทมว่าอันนี้หลายคนต้องสงสัยหลังดูจบอันนี้เราถามในมุมมองแบบคนทั่วไปที่ไม่ได้แบบว่า indie art เข้าไปดูหนังเรื่องนี้จบมาสงสัยคำถามแรกสุดเลยนะครับเทม เออนันวัยรุ่นที่ควรเล่นกับ ควรปาโบลอ่ะกับคนแก่อ่าเทมว่ามันคือคนละคนหรือคนเดียวกันแต่อยู่คนละช่วงเวลามันคือมีเล่นมีกับมิติเวลาหรือเปล่าเทมได้คุยกับพี่เจ้ยประเด็นนี้ไหมหรือว่าเทมสันนิษฐานว่ายังไงครับอันนี้คำถามแรกก่อนเลยเราสงสัยใน
มันไม่ได้
ขอถามในฐานะคนดูทั่วไปเลยครับเทมเออสองตัวละครนี้คือยังไง
อ๋อคือเทปมันไม่ได้ถามพี่เจ้ยประเด็นนี้ครับแล้วก็เทปรู้สึกว่ามันก็ไม่มีคำตอบนะครับ
เออ อ่ะเอาความเห็นเทมก็ได้ เอาละครับ
ถึงว่า หมายถึงว่ามันก็ไม่มีใครรู้อะแล้วมันก็
อืม
แล้วก็พี่เจ้ยจริงๆถ้าสมมติถ้าเดาคำตอบพี่เจ้ยพี่เจ้ยคงตอบว่ามันก็ไม่รู้ มันเป็นสิ่งที่
ครับ
เราไม่รู้อะ
อืม อ่าฮะก็คือแล้วแต่ผู้ชม
ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นว่าแบบต้องไปรู้ทำไมด้วยนะหมายถึงว่า
แล้วแต่ทางผู้ชม อืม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 
คือโอเคอาจจะ หมายถึงว่ามันอาจจะไม่ได้มีเหตุผลว่าทำไมชัดแน่นอนอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
ซึ่งมันก็เป็นปกติของหนังที่เจอแบบแทบทุกเรื่องอยู่แล้วที่มันก็จะมีเหตุการณ์แบบไม่มีเหตุผล irrational ขึ้นมาใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งอย่างเช่นถ้าบอกว่าไอ้การหายไปของแบบผู้ชายอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้นึกถึงสัตว์ประหลาดใช่ไหมที่มันก็จะมีซีนสุดท้ายก่อนแบ่งครึ่งเรื่องใช่ไหมฮะก็จะเป็นซีนที่ เก่งกับโต้งใช่ไหมฮะก็จะเป็นซีนรู้สึกว่า
ครับ
สองคนก็ขับมอไซค์ไปจอดตรงเหมือนเป็น ไฟเหมือนเป็นเสาไฟฟ้าสักอย่างแล้วก็ จำไม่ได้คือเก่ง เก่งก็มาเลียมือโต้งแล้วก็โต้งก็เดินหายไปในความมืดแล้วมันก็ขึ้นเป็น part สองขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะ ก็คือเป็นเรื่องในป่าเลยซึ่ง part แรกมันจะเป็นพูดถึงแบบเรื่องแบบ
ฮะฮะ
ชีวิตในเมือง
ฮะ
ส่วนใหญ่นะครับ มันก็เป็นเหมือนกันคืออยู่ดีคือคนรักก็หายไปอะไรมันก็จะเป็นความรู้สึกว่าเหมือนกับว่า
อืม
ความรักมันเป็นเหมือนสิ่งที่มันแบบ มันเป็นเหมือนความวูบไหวหรือความอะไรที่มันแบบจู่ๆก็มาจู่ๆก็ไป
ครับ
สิ่งที่มันไม่สามารถจะควบคุมได้อะไรเงี้ย
ครับ อ๋อมัน
ครับ
ก็ยังมีลายเซ็นของพี่เจ้ยอยู่ ที่คนดูสัมผัสได้
ใช่มันก็จะ ชวนให้เรานึกถึงหนังแบบเรื่องเก่าๆของพี่เจ้ยซึ่งมันก็จะไม่มีเหตุผลหรอกครับ
ครับ อืม ครับ ครับเทมครับถ้าพูดถึงผลงานของพี่เจ้ยทั้งหมดสุดสัปปลาสุเสน่หาแสงสตวรรษลุงบุญมีเรื่องนี้นะครับรวมทั้งหมดถ้าเทมคิดว่าเทมน่าจะประทับใจเรื่องไหนของพี่เจ้ยสุดครับเป็นความชอบส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือความชอบส่วนตัวเหรอ
ครับ อืม
คือ <laughs> คือแทมอะเอาเป็นว่าคือหนังที่แบบค่อนข้างมีมาถึงเป็นจุดที่ทำให้เรามาดูหนังพี่เจ้ยก็น่าจะเป็นแสงศตวรรษ
ครับ อ๋ออ่าฮะ
ใช่ครับมันเป็นเหมือนกับหนังที่แบบเราดูครั้งแรกเราก็ งงแล้วเราก็มันก็เลยทำให้เราแบบไปดูหนังเรื่องอื่นๆด้วยอะไรเงี้ย ใช่ครับแต่ว่าถ้าหนังที่ทำให้แบบว่ารู้สึกว่า
อืม
แบบค่อนข้างโตเหมือนทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความคิด เหมือนแบบ มีพัฒนาการทางความคิดเยอะขึ้นก็น่าจะเป็นรักที่ขอนแก่นมั้งเพราะว่าแบบดูแล้วรู้สึก
อืม
ตอนนั้นก็แบบมาเรียนหมอที่ขอนแก่นด้วยแล้วก็แบบ
ครับ
เออมันเหมือนกับได้คิดทบทวนเยอะครับ
อื
แล้วก็เรื่องจริง
ม
memoria ก็ชอบมากๆเหมือนกันนะ
ครับ
ชอบมากๆเหมือนกัน
อืม ครับ
รู้สึกว่ามันก็เป็นแบบอีก step หนึ่งของพี่เจ้ยแล้วมันก็ เหมือนมันมีการพูดถึงภาวะ
อืม
ภายในอะไรค่อนข้างเยอะมากด้วยหมายถึงว่าคือจริงๆทุกเรื่องมันก็ใช่นั่นแหละแต่ว่าเรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันแบบ
อืม
เอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะ
แต่ว่า
<laughs> มัน
เทมแต่อย่างหนึ่งที่เราเห็นจากข้อมูลจาก
ครับ
หนังสือ memoria ที่เขาวางขายอยู่นะครับลองไปหาอ่านได้ก็
ครับ
พี่เจ้ยแกเป็นคน research เยอะมากค้นหาข้อมูลเหมือนเราก็ยินเทมก็พูดอยู่ใช่ไหมครับโหหาข้อมูลหลังจากที่เรามาอ่านหนังสือเล่มนั้นแล้วก็แต่ว่า
ครับ ครับ
เออมันก็เอามาเหมือนกับว่าเขาก็คัดเลือกสิ่งที่หาข้อมูลก็มาใส่อยู่ในหนังมันจำเป็นจะต้องใส่ให้อยู่ในหนังให้ได้2 ชั่วโมงเนี้ยเราก็เลยอยากรู้ว่าเทมพอมีข้อมูลไว้ว่าฟุตจริงๆทั้งหมดที่เขาลองเอามาเรียงตัดในร่างแรกๆมันยาวกว่านี้เยอะไหมคือมีส่วนที่
ไม่ไม่รู้เลยครับ
ไม่ได้ใช้ ตัดออกไปเยอะหรือเปล่าแต่เหมือนกับว่าเราว่าน่าจะถึงประมาณ3 ชั่วโมงได้นะครับ คิดว่าเขาน่าจะถ่ายมาเยอะแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
แล้วเขา
ใช่คือฉันเหมือนไปอ่านเจอหรืออะไรไม่รู้สักอย่างแต่ว่าคือจำได้ว่าเหมือนมันจะมีซีนที่แบบว่า
อืม
ซีนที่เหมือนกับว่ามันค่อนข้างแบบอะไรมากๆนี่แหละแล้วก็ตัดไปเยอะเหมือนกันอย่างเช่นไอ้เรื่องของแบบนักโบราณคดีอะไรเงี้ยครับคือแต่ว่าจริงๆคือถ้าอ่านในเล่มสีฟ้ามันก็จะมีซีนเยอะเหมือนกันนะที่แบบไม่มีอะฮะ
อ๋อ อืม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 
ใช่มันจะมีซีนหลายซีนอยู่ที่ไม่มีซีนแบบที่เมเดยีนอะไรเงี้ยครับที่แบบ จำไม่ได้แล้วมีหลายหลาย
เออเออ ฮะก็คือ
ฉากอยู่ที่แบบไม่ได้อยู่ซึ่งก็ไม่รู้ไม่ได้ถ่ายด้วยหรือเปล่านะไม่รู้ครับ
อ่ะอันนี้เราขออนุญาตแชร์อันนี้เราไปเจอมาเหมือนว่าพี่เจ้ยเนี่ยเขาเลือกสิ่งที่เป็นแกนที่สุดแบบให้เป็นแกนบางๆอะไรเงี้ยครับเขาถอดสิ่งที่ถ่ายมาตัดออกไปหมดใน ร่างต่างๆจนถึงมาถึงร่าง final เนี่ยครับเขาก็บอกว่าเขาก็เลือกสิ่งที่มันเป็นประเด็นจริงๆคัดสิ่งที่เป็นแกนให้บางๆให้แบบว่าให้คนดูพอจะอันเนี้ยที่เราเคยได้ยินเขาสัมภาษณ์อะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันก็เลย
ครับครับ โอเคแต่เรื่องคือผมมันจะต้องกลับจะต้องเดินทางนะครับ
โอเค แล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อครับผม
อันนี้ก็ สองทุ่มครึ่งจะคุยต่อไหมครับ
ได้ครับหลังสองทุ่มครึ่งเดี๋ยวมาเปิดห้องใหม่นะครับเพราะว่าตอนเนี้ยก็ขอบคุณตอนนี้มีคนอยู่ในห้องด้วยไว้หลังสองทุ่มครึ่งเข้ามาใหม่แล้วก็
ได้ได้ ขอโทษทุกคนจริงๆนะครับคือเสร็จงานจากคลินิกเดี๋ยว
ได้ใครอยากจะร่วม ร่วม
ต้องเดินทางต่อครับ
ได้ครับไว้มาร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยมีคำถามอะไรมาคุยกันนะครับหลังสองทุ่มครึ่งครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ครับ